นั่นนะ แม่เกาะนะแม่เกาะลูกนะ แม่เกาะลูก เอ้า นู่น มังโปนู่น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  บัลลังก์ที่ต้องเป็นของมังโปไงลูก ได้เวลาแล้ว ได้เวลาแล้ว มังโปต้องขึ้นครองราชย์ มังโปต้องนั่งบัลลังก์ <laughs> มาช่วยหน่อยสิ เร็วๆค่อยๆนะ ลูกฉันหลับอยู่ เอาลูกฉัน ขึ้นไปไว้บนบัลลังก์ มังโปเก่งจังเลยลูก <laughs> เห็นไหม นี่ นี่ มาลูกแม่ช่วยนะแม่ช่วย แม่ช่วยนะ อึบอึบ ค่อยๆนะลูกค่อยๆอึบ อึบ โอ๊ย โอ๊ย ให้ลูก นี่ นั่งลงสิ ทำความเคารพลูกฉัน เห็นไหม ลูกฉันอยู่บนบัลลังก์แล้ว <laughs> ลุงโป ลุงโปอยู่กับแม่ อยู่กับแม่สองคน แม่ก็รักมังโป มังโปก็รักแม่ <laughs> ทำความเคารพสิ ลูกฉันไปศึกกลับมา ลูกฉันก็ต้องเหนื่อย มังโป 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 ลูกแค่หลับใช่ไหมลูก ลูกยังอยู่กับแม่ใช่ไหมลูก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร เอาอย่างนี้ อึบ อึบ เดี๋ยวมังโป เดี๋ยวมังโปนอนตักแม่ มังโปแค่ง่วง ใช่ไหมลูก มังโป เหนื่อยมากแล้วใช่ไหมลูก แม่รู้ ลูกไม่ต้องเก่งกว่านี้นะลูกนะ ไม่ต้องพิสูจน์ให้ใครเห็นแล้วลูก เท่านี้เจ้าก็เก่งที่สุดในสายตาแม่ ใครไม่รัก แม่รักมังโปนะลูก นอนนะ เดี๋ยวแม่จะร้องกล่อมมังโป เหมือนตอนเด็กๆที่เจ้านอนตักแม่ หลับให้สบายนะลูก ได้ยิน เสียงของแม่ ตั้งแต่นอนเปล แม่คอยเฝ้า ถนอม ไร ยุงเลียน ไต่ตอง แม่ ร้อง กล่อม ลูกนอน แต่เล็กมา เฮ โอ เอ ลูกเอ๋ย นอนไวๆกล่อม ลูกหลับไหล ปากแม่ร้องมือไกว ดวงใจ แม่กล่อม ทั้งดวง แต่ วันนี้ ลูกเหนื่อย เหนื่อยเพียงไร แม่ยัง เฝ้า ถนอม ทุกข์ เพียงไหน แม่ ยอม แม่ ร้องกล่อม ไม่เคยจะร้างรา โอ ลูกเอ๋ย นอนไว กล่อม ลูก หลับไหล ปากแม่ ร้อง มือกวย ดวงใจ แม่ กล่อม ถึงดวงมังปอลูกแม่
หมดเวลาทำการแสดง เสียงปรบมือดังๆสักครั้งได้ไหมครับ